สวัสดีทุกคน มาอีกแล้ว วันนี้เจ้าหญิง ไม่ค่อยแดงเลย ไม่ค่อยแดงเท่าไหร่นะคะ เขาน่าจะเก็บ ก็มีนะ แต่ว่า ไม่ค่อยแดงอ่ะ เจ้าหญิงไม่ค่อยแดงเลย เนี่ยเจ้าหญิง ถ้าคิดว่าไหนแดงลองเข้าดูค่ะ อ่ะ ทุกคน รัดบ้าไปแล้ว อันนี้เจ้าหญิงนะคะ แต่มันจะไม่ค่อยแดงอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน นี่สายพันธุ์ที่ซอฟต์สุด นิ่มสุดนะทุกคน มันไม่ มัน เจ้าหญิง ทุกคนนี่เจ้าหญิง กินเนี่ย เจ้าหญิง เจ้าหญิงแบบ เจ้าหญิงจริงๆ เดี๋ยวหันหน้ามาหารัฐ สวัสดีทุกคน ดูหัวข้าพเจ้า วันนี้สายพันธุ์เจ้าหญิงนะคะ เจ้าหญิงอีกแล้ว เราไปเอานี้ก่อน มันนิ่มทุกคน มันนิ่มนะคะ เดี๋ยวเราต่อกัน มาค่ะ วันนี้สายพันธุ์เจ้าหญิงนะทุกคน อันนี้เป็นสวนเก่านะคะ นี่ มันนิ่มมากเลยอ่ะ <laughs> มัวแต่อันนี้ ไม่ได้ให้ดู นี่ ดูลูก อันนี้ต้องบอกก่อน เจ้าหญิงยอด โอ้โห เราเห็นลูกแดงๆใหญ่ๆ อร่อยมาก เจ้าหญิงค่ะ กินเยอะๆ อืม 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 ใหญ่มาก อืม ลูกใหญ่มาก เขาจะให้ฝั่ง เดี๋ยวเอาไว้ให้เจ๊ สักลูกหนึ่งฝั่ง แต่มันอร่อยมากทุกคน นี่ อืม มันแบบ อารัตบอกว่าใช่คือใช่นะทุกคน เนี่ย อืม อืม ละลาย อืม แบบ ลอง ทุกคน มันอร่อยมากอ่ะ มันเย็น มันเย็นทุกคน แล้วก็ไม่รู้ว่าโทรศัพท์มันมัวหรือเปล่าแป๊บนึง ต่อทุกคน สวยงามนะ สวยงามพระราม8โอ้ย ลูกแดงๆค่ะ นี่ ใหญ่มาก อันนี้เป็นพันธุ์เจ้าหญิงนะคะ หวานมาก มันซอฟต์อะค่ะ มันซอฟต์มันหวาน นี่เรามาดูตรงนี้เลย <chuckles> หวานมากทุกคน หวานมาก อันนี้เจ้าแม่เก็บให้ต้องหวานกว่า
เจ้าแม่เก็บให้หวานกว่าหญิง
ดูลูก
ขอบคุณค่ะ โอ้โห
เลือกแล้ว
สวยงามเอาไว้ใส่รูป
นี่นี่เจ๊นี่ นี่ลูกนี้อ่ะเด็ดเด็ด
อืม
เด็ดเลย
ลูกนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยเก่งเด็ดเป็นเด็ดโหมีแต่ลูกแดงๆนะอุ้ย
เอาเลย
นั่นน่ะไม่เอาเด็ดเลยมีแต่ลูกแดงๆอ้าวลืมไปว่าไอ้นี่อยู่เยอะมาก อันเนี้ยเจ้าหญิงสตรอเบอรี่มันจะนิ่มๆมันจะมีความหวานมากกว่าสายพันธุ์อื่นนะคะ
ใช่
เนี่ยถ้ายิ่งลูกเล็กๆอย่างนี้ก็อร่อยนะ
เนี่ยใช่
โหดูได้ยินเสียง
เนี่ย ดังโป๊ะเลยฮะ
มันจะหวาน แต่ถ้าอยากกินเย็นๆต้องอยู่ฝั่งที่ไม่มีแดด
ใช่ใช่
อร่อย ไป เขาแบ่งนมกัน เด็กๆเขาแบ่งนมกัน
อารมณ์ไหม
ไม่เอาค่ะ ไม่ชอบกินนม ทุกคน อันนี้เขาก็จะโอ้ นี่ถ้าอยากกินเย็นๆต้องงี้ นี่เจ๊ อร่อยไหนชูให้ดูหน่อยค่ะ ชูให้ดูหน่อยค่ะ ใหญ่จริงนะคะ
นี่
ใหญ่กว่าหน้าเจ๊ก็สตรอเบอรี่
น้องรักเก็บมาให้ สุดยอดบริการ บริการประทับใจมากค่ะ
มาอีกนะคะ
มาแล้วไม่ผิดหวังปีหน้ามาอีก
เอาไว้รอเลยค่ะ
เดือน 7มาอีก
มาเลยค่ะอุ๊ยหญิงหญิงได้ยินไหมอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย มีคลิปนะคะ โกหกไม่ได้นะคะ ลูกใหญ่ ลูกใหญ่ อร่อยทุกคนอันนี้เจ้าหญิงสตรอเบอรี่นะคะ มันจะเป็นพันธุ์ที่แบบ ถ้าเจอตรงที่แบบไม่มีแดดอ่ะอร่อยเย็นดีค่ะ วัยรุ่นเขาเดินเราต้องหนี เรากลัว เรากลัว เราเห็นวัยรุ่นเราต้องหนี น่ะ ลูกแดงๆเต็มเลยทุกคนเยอะนะไม่ใช่ไม่เยอะนะโอ้ยนี่ นี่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  ดู น้องหญิงดู แต่ละลูกอ่ะ นิ่มมากค่ะ ทุกคนเก็บอ่ะ กี่นาทีแล้วก็ไม่รู้ นุ่มๆ นุ่มๆสาวๆ หญิงคนไหนก็เลือกเอานะหนู ข้างหลังอ่ะ ฮะ
เอาพูดว่าอะไรนะ อืม
หญิงบอกตอนนี้หนูสนใจสตรอเบอรี่ตรงหน้าหนูก่อนละ
หญิงบอกวันนี้หญิงก็กินเยอะ
เป็นไงคะวันนี้อร่อยไหมคะประทับใจ
ๆอร่อยมากเลยค่ะ
เดี๋ยวจะได้เห็นตัวเองในโซเชียลนะคะว่าสวยแค่ไหน
<laughs> ค่ะ
ตัวจริงสวยกว่า
สามี
สามีจะได้ดูด้วย
โอ้ยพูดดีๆ
ว่ามาถึงไร่แล้วจ้ะ
พูดดีๆพูดดีๆ
มาเห็น
พูดดีๆ
ต้องมากับพี่รัฐนะคะ
ใช่
สะดวกสบายมาก
ต้องคนนี้เท่านั้นนะคะ
ต้องคนนี้นะ
สบายทุกอย่าง
เนี่ยพูดเยอะจนนกหลับเลยว่างี้ มาทุกคนอันนี้นะคะ
ดีงามพระรามแปด
ไม่เมื่อวานพี่เขาบอกพระราม10ไปเลยมีพี่ก็มาคอมเมนต์ พระราม8น้อยไปพระราม10โอเคอันนี้จะเป็นสายพันธุ์นะคะเจ้าหญิงสตรอเบอรี่นะคะส่วนนี้ก็ยังมียังเยอะไหมก็ยังเยอะนะแต่ว่ามันไม่แดงเหมือนเดือนประมาณเดือนกุมภา มกราจะแดงกว่านี้ อันนี้มันก็จะแบบเรื่อยๆเพราะอากาศมันร้อนทุกคน ฝั่งนี้จะเป็นไอ อะไรนะสายพันธุ์ที่รัฐชอบกินนะคะเบนนี่ฮอปเป้นะทุกคนยังไงเดี๋ยวเรา วันนี้จะไลฟ์เดี๋ยวจะไลฟ์นะคะแต่ตอนนี้กินไปก่อน นะคะคนก็จะเดินกินเรื่อยๆแต่ร้านไม่รู้ว่าบาง house มันอร่อยบาง house มันไม่อร่อยไงแล้วก็จะให้ถามรัฐว่า house ไหนอร่อยสุดอ่ะมันอยู่ที่บางครั้งเราไปเจอล็อกที่อร่อยมันก็อร่อยนะ ถ้าเราเจอล็อกที่ไม่อร่อยมันก็ไม่อร่อยนะจริงๆทุกอย่างทุกสายพันธุ์เลยค่ะนี่อย่างเงี้ย มันจะเป็นลูกเล็กแล้วจากเมื่อส่วนเมื่อวานนี้ลูกยังใหญ่เลยใช่ไหมทุกคน โอเคนะคะเดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปนึงนะเดี๋ยวไปก่อนนะเดี๋ยวจะไปทำอีกค่ะ